ผลบอลเมื่อคืนประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้นะครับอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียง แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับ มาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับอย่างคู่ เอ เอส โรม่านะครับพบกับลีดนะครับเปิดเกมมาครึ่งแรกนะครับอาคอนอานาฮารัสสันนะครับทำประตูขึ้นนำนะครับในนาทีที่หกนะครับทำให้ลีดนะครับขึ้นนำด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนจบครึ่งแรกไปนะครับต่อมานะครับเปิดเกมครึ่งหลังนะครับในนาทีที่แปดสิบนะครับลีดนะครับทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษนะครับทำให้โรม่าได้จุดโทษนะครับหลังจากตรวจสอบ วี อาร์ แล้วนะครับแต่น่าเสียดายนะครับมาริอันโซเล่นะครับยิงจุดโทษไม่เข้านะครับในนาทีที่แปดสิบห้านะครับก่อนจบเกมไปนะครับคู่นี้นะครับลีดนะครับได้เอาชนะเอสโรม่านะครับไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ต่อไปมาดูคู่ที่สองนะครับอย่างคู่ลูโดโกเรสนะครับพบกับเรอัลเบติสนะครับคู่นี้นะครับเรอัลเบติสนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและคู่ที่สองนะครับวิตอเรียพาเซนนะครับพบกับมัตโมนะครับคู่นี้นะครับวิตอเรียพาเซนนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอล ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอย่างคู่ดินาโมเคียฟนะครับพบกับคริสตัลพาเลซนะครับคู่นี้นะครับคริสตัลพาเลซนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับและคู่ที่สองนะครับฟิออเรนติน่านะครับพบกับซิกมาโอโลมุสนะครับคู่นี้นะครับฟิออเรนติน่านะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับ และคู่ที่สามนะครับอย่างคู่เซลเย่นะครับพบกับ เอ เค เอเทนนะครับคู่นี้นะครับเซลเย่นะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ และคู่ที่สี่นะครับสปาร์ตาปาร์คนะครับพบกับแชมร็อกโรเวอร์นะครับคู่นี้นะครับสปาร์ตาปาร์คนะครับได้ถล่มด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับต่อไปต่อไปนะครับมาดูคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลลีกวันอังกฤษนะครับอย่างคู่ล็อกล็อกเทอร์แฮมนะครับพบกับแบทแบดฟอร์ดนะครับคู่นี้นะครับได้จบเกมด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถ แอด เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ